สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสมเด็จมงคลมหาลาภนะครับหลังเลี่ยมนะครับ ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ โตนบุญเติมวัดอาวุธนะครับผม นะครับพิธีมงคลมหาลาภสองสี่เก้าเก้าปัจจุบันสองห้า หกเจ็ดผ่านระยะเวลามาแล้วหกสิบแปดปีนะครับองค์นี้ นะครับวัดสัมพันธวงศ์สร้างนะครับตามประวัตินะครับให้วัดสารนาถนะครับปลุกเสกโดยคุณแม่บุญเรือน นะครับ คณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกในที่พิธีเนี่ย นะครับวัดสารนาถวันนั้นนะมีพระอาจารย์มั่น นะครับหลวงปู่ขาวอาจารย์ดุล นะครับอาจารย์ดุลวัดบูรพารามนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงพ่อเงินวัดดอนเบียหอมนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการปลุกเสกซ้ำนะครับที่วัดสารนาถจังหวัดระยองอีกครั้งนะครับโดยหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อลีนะครับวัดป่าของกุ้ง อาจารย์สิงห์ขันตยโมนนะครับผม โดยที่แม่ชีบุญเรือนคุณแม่บุญเรือนนะเป็นประธานนะครับ วัด รายการนี้แตกกุของวัดอาวุธมาเมื่อประมาณยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ให้เข้ามานะครับผมก็ไปเช่าบูชามานะครับผมประมาณยี่สิบปีนะครับปัจจุบัน วัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนเนี่ย นะครับเล่นหากันเยอะนะครับ อย่างพระพุทโธน้อยองค์เป็นแสนเป็นล้านแล้วนะครับผมนะครับราคาสู้ไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเป็นพระรุ่นนี้ยังอยู่หลักพันนะครับยังอยู่หลักพันยังพอไหวนะครับคุณแม่ก็อธิษฐานจิต นะครับ นะขนาด ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ร้านก็ถูกลูกค้าเช่าบูชาไปหมดแล้วนะ น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ทันคุณแม่บุญเรือนนะครับนะครับพระพุทโธน้อยสองห้าหนึ่งหนึ่งแต่ว่า นะแต่ว่าใช้ผงเก่า นะครับของสองสี่เก้าสี่นะครับ ของพระพุทธน้อยสองสี่เก้าสี่ นะครับมันเป็นมวลสารนะครับซึ่งคุณแม่บอกว่า พระที่ นะครับผสมมวลสารที่แตกหักของฉันก็มวลสารที่แตกหักก็ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับคนก็นิยมบูชาสองห้าหนึ่งหนึ่งก็ขยับไปแล้วนะ นี่จะเห็นเนื้อ นะครับมวลสารเต็มเลยนะฮะ เนื้อเก่ากึกเลย นะครับ พระคุณแม่บุญเรือนใช้ดีเพราะว่ามันมีเซียนพระหลายคนนะครับใช้นะครับ บางคนก็ขายไม่ดีพออธิษฐานกับคุณแม่บุญเรือนแล้วขายดีแบบหน้ามือไปหลังมือ นะครับบางคนถึงกับจะฆ่าตัวตายนะครับพออธิษฐานคุณแม่บุญเรือนก็รอดพ้นตรงนั้นได้นะครับก็คือได้ นะครับรายได้เข้ามาใช้หนี้อะไรต่างๆนะครับก็เลยเป็นที่โจษจันนับถือกันมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับพระคุณแม่บุญในปัจจุบันก็เริ่มเริ่มนิยม หากันแล้ว นะครับก็จะมีราคาค่อนข้างสูง นะก็จะมีรุ่นที่ทันท่านแต่ว่าบาง บางรุ่นเนี่ยถึงทันท่านแต่ก็ยังราคาไม่แพงมากอย่างรายการนี้นะครับยังราคาไม่แพงมากนะครับยังอยู่หลักพัน นะครับพันกลางๆอะไรประมาณนั้นนะครับ นะ ยังไม่ทะลุเป็นแสนนะครับแต่ว่าก็ ต่อไปอนาคตนะครับมีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าขนาดปีอย่างที่บอกครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งยังขึ้นไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้ นะครับขนาดไม่ทันคุณแม่บุญเรือนนะครับ นะ ยิ่งยุคนี้นะครับพระคุณแม่บุญเรือนเนี่ยช่วยดีเรื่องของเมตตาค้าขายนะครับตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีใครๆก็หาวัตถุมงคลที่ใช้ในเรื่องของเมตตาค้าขายดีมาช่วยนะครับในการทำมาค้าขายนะครับในการประกอบอาชีพนั่นเอง นะครับ รายการนี้ท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ